สวัสดีครับหมอคอมครับอันนี้พี่อะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อหนุ่ยครับชื่อจริงชื่อเกรียงศักดิ์ครับผม
ได้ยินข่าวว่าพี่มีปัญหาเรื่องนาฬิกา Apple Watch เหรอครับผม
ครับผม
มันเกิดเหตุอะไรครับผมซื้อใหม่มาซีรีส์10เลยเหรอครับ
ครับผม
มีคนเปิด VoiceOver ให้ยังครับผม
พอดีผมไม่ได้ซื้อไปซื้อด้วยตัวเอง
อืม
แล้วสั่งซื้อมาสั่งน้องชายซื้อให้ที่แอร์พอร์ตเชียงใหม่ครับ
อ๋อครับผม
แต่เขาคงไม่ได้ไป test VoiceOver เพราะว่าเขาคงเปิดไม่เป็นนะ
อ่าครับ
เพราะว่าเขาผมก็ไปถามพนักงานเรื่องต่างๆแต่ผมเองก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกัน
ครับ
พอเอามาให้คนตาดีดูแล้วก็มาจับคู่ให้อะไรให้เรียบร้อยแล้ว
มันเกิดเหตุอะไรนะครับคืออยู่ๆเสียง VoiceOver มันเบามากเหรอครับผม
พอผมไปเปิด VoiceOver ได้ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ก็สังเกตว่าเอ๊ะมันทำไมเบาจังมันน่าจะดังกว่านี้เคยได้ยินหมอคอมเนี่ย
สาธิตนะครับ
สาธิตนะสาธิต Apple Watch มันก็ดังดีนี่อย่างเงี้ยนะ ผมก็เลย มาไล่สอบถามอย่างเงี้ยครับผม
เป็นมากี่วันแล้วครับประมาณ
2 วันนะ2 วัน2
ต้องบอกว่าเพื่อนๆครับผมก็เลยได้ตามข่าวแล้วก็เลยได้ลองโทรไปคุยกับคุณหนุ่ยดูนะครับผม แต่ว่า
ครับ
คุณหนุ่ยก็เลยลองทำตามวิธีที่ผมไปหามาจาก applewiz.com นะครับ ผมมาตามข่าวครับว่า ไอ้ที่ผมบอกให้ลองกดแล้วกดปุ่มเม็ดมะยมค้างไว้แล้วบอกให้ Siri บอกว่า เพิ่มเสียงเป็น 100% ผลเป็นยังไงครับผม
เยี่ยมมากเลยครับผม
เสียงมันดังขึ้นไหมครับผม
ดังขึ้นครับถือว่าเป็นคำแนะนำที่ มีประโยชน์สำหรับคนตาบอดมากเลยครับผม
ต้องบอกว่าพี่ซื้อ Apple Watch ตอนที่เขามีการเปลี่ยนแปลงพอดีพี่ก็เลยเจอแจ็คพอตนี้
<laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้ตั้งแต่แรกก็มาเพิ่งทราบจากหมอคอมเนี่ยครับผม
แหมยังไงก็ตามครับเดี๋ยวยังไงขอบคุณพี่หนุ่ยที่มายืนยันนะครับว่าตอนนี้แก้ไขเสียง Apple Watch ดังแล้วนะ
ต้องขอขอบคุณคุณหมอคอมมากนะครับที่ช่วยแนะนำ ทำได้สำเร็จนะครับผม
ได้ครับผมขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวยังไงผมจะไปหลังจากที่จบกับพี่จะไปสาธิตว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้เพื่อนๆจะแก้ไขยังไงขอบคุณพี่หนุ่ยมากเลยนะครับผม
เช่นกันครับผม
เอาละครับกลับมากับความรู้และวิธีการแก้ปัญหากันดีกว่านะครับสาเหตุเกิดจากอะไรผมได้ไปอ่านข้อมูลจาก applewiz.com มานะครับพบว่า ตั้งแต่ watchOS เวอร์ชัน 11.1 Apple มีการปรับลดนะครับความดังของระดับเสียง ลงมาจากค่าปกติเนี่ยในชุมชน AppleWiz บอกว่า เมื่อเปิดในส่วนของApple Watch เรือนใหม่ขึ้นมาเนี่ยครับ โดยปกติก่อนหน้านี้ 11.0 หรือ WatchOS 10 WatchOS 9 ค่ามาตรฐานจะอยู่ที่ 80% แต่ในส่วนของ WatchOS 11.1 นะที่มาพร้อมกับตัวเรือน Apple Watch อาจจะเป็นเรือนไหนก็ตามนะครับ จะมาพร้อมกับระดับเสียงแค่ 50% ทำให้ ผู้ซื้อ Apple Watch เรือนใหม่มา แล้วก็ตั้งเป็น Apple Watch เรือนใหม่ปุ๊บ หรือจะเป็นผู้ใช้รายเก่าก็ตาม จะพบและรู้สึกว่าเสียงของนาฬิกา Apple Watch ที่เราใช้อยู่เนี่ยเบาลงกว่าปกติ ซึ่งเป็นความน่าจะเป็นความใส่ใจของทาง Apple นะครับที่ ไม่อยากให้เราฟังอะไรที่ดังเกินไป โดยทางเดี๋ยวผมก็ตอนนี้ผมใส่ซีรีส์6อยู่นะครับเดี๋ยวผมแตะเรียกปุ๊บ
13:53 นาที
อันนี้เป็นเสียงที่ผมก็รู้สึกคือผมใช้ในระดับอย่างนี้อยู่แล้วอะ
แบตเตอรี่ 100%
ผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็ฟังได้นะไม่เบา แต่ถ้าผู้ใช้ที่คุ้นเคยกับระดับเสียงดังโดยเฉพาะApple Watch Series 10 เนี่ยเขาบอกว่าจะดังกว่า Apple Watch Series 9 ถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะ 30% ซื้อมาแล้วถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะ Apple Watch เสียงเบาเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเบา ซึ่งผมได้แนะนำคุณหนุ่ยไปอย่างที่บอกไปนะครับว่า ทางชุมชน Apple Wish บอกว่าให้สั่ง Siri ครับ สั่ง Siri เพิ่มระดับเสียงเป็น 100% แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองให้ฟังก่อนว่าอย่างเช่นตอนนี้ คือโรเตอร์ตัวหมุนบนนาฬิกา Apple Watch เนี่ยผมปลุกผมใช้ Siri เสียงหนึ่งนะครับ แล้วผมหมุนโรเตอร์
13:54 นาที แบตเตอรี่ 100 เริ่มต้น ระดับเสียง 70%
เนี่ยครับ 70% ผมปัดขึ้น
75 80% 85 90% 95 100% 105% 110 115% 120%
เหมือนจะดังขึ้นนะ แสดงว่าเปิดการหลบเสียงอยู่
125 130%
จะไปสุดที่199เหมือนกับ
103 140%
iPhone
110 1 160
เนี่ยผมปัดขึ้นปัดขึ้นปัดขึ้น
100 1 108 189 197%
อ้าว
191% 186%
แม้กระทั่งปรับไปถึง190แล้วก็ยังรู้สึกเบาอยู่ เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับ ในส่วนของ ระดับเสียงของ Apple Watch ที่เป็นระดับเสียงของสื่อครับเขามีการกั้นเสียงของ VoiceOver ไว้ที่ 50% ครับ หรือบางทีกั้นไว้ที่ 80% เดี๋ยวเราลองสั่ง คือจริงๆมันมีการตั้งค่าทางตรงนะครับ ทางตรงก็คือ ผมไปอ่านจากเว็บไซต์ของ Apple มาบอกว่าวิธีการปรับเสียงระดับเสียงของสื่อนะครับ ให้กดปุ่มที่อยู่ข้างกับปุ่ม Digital Crown หรือปุ่มเม็ดมะยมนะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่าปุ่ม Side Button นะครับกดทีนึง
13:55 นาที
ปลุกใช่ไหมครับ กดอีกทีนึงเพื่อเข้าสู่
ศูนย์เตือน iPhone เชื่อมต่ออยู่
คล้ายๆศูนย์ควบคุมเนี่ยครับ
การช่วยการเข้าถึง
หรือการตั้งค่าด่วนนะครับ แล้วเราก็ปัด1นิ้วปัดขวามา
ข้อมูลเซลลูลาร์ Wi-Fi
ขวามา ขวามา
ส่งสัญญาณหาพลังงานแบตเตอรี่ 100%โหมดปิด10โหมดโรงพักวอลคีทอโฟกัส
นี่ขวามาเรื่อยๆจนเจอระดับเสียง
ไฟฉาย โหมดเครื่องบิน ล็อกการสัมผัส ระดับเสียง 50%ปุ่ม
เนี่ยคือเขาอาจจะอยู่ 50 60 70นะครับ
ไม่มีการทำงาน
มันไม่เต็ม100ครับ ซึ่ง
ล็อกการระดับเสียง 50%
พอเราปัดขวามาเจอระดับเสียงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่มีการทำงาน
ให้1นิ้วแตะ2ครั้ง
ปิดปุ่ม
แล้วปัดขวามาครับ1นิ้วปัดขวามา
ระดับเสียง 50% สามารถปรับได้
เนี่ยตรงนี้สามารถปรับได้ครับ
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงปรับค่า
เราก็ 1นิ้วปัดขึ้น
60%
1นิ้วปัดขึ้น
70%
1นิ้วปัดขึ้น
80%
1นิ้วปัดขึ้น
90%
1นิ้วปัดขึ้น
100%
คนเสียงคนละเรื่องเลยเนี่ย
ปิดปุ่ม ระดับเสียง 100% สามารถปรับได้
เดี๋ยวผมขออนุญาต
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลง 90% 80%
1นิ้วปัดลงมาที่ เนี่ย80ก็ยังเป็นค่าเดิมที่คุ้นเคยนะครับแต่ผมปัดลงมาที่
70% 60% 50%
50เหมือนเดิมนะครับแล้วปัดซ้ายมาที่
ปิดปุ่ม
ปิดนะครับแล้วกด Digital Crown ออกมาหน้าปัดนาฬิกา
ไอโฟนเชื่อมต่ออยู่ กัน 13:56 นาที
เนี่ยแหละครับนี่คือสาเหตุว่าถึงแม้ว่าเราจะเพิ่มระดับเสียงในตัวหมุน Apple Watch ของ VoiceOver ใน Apple Watch นะครับให้ดังแค่ไหนก็ตามจะเต็ม100เต็ม199เสียงเขาก็จะถูกกั้นไว้ด้วยระดับเสียงของสื่อที่อยู่ตรงเมื่อกี้ซึ่งชุมชน Apple Wish บอกว่าถ้าเราไม่อยากที่จะกดปุ่ม Side Button ปัดขวาไปหาระดับเสียงกด1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver แล้วก็ปัดไปที่ระดับเสียงปัดขึ้นให้เต็ม 100% เราสามารถสั่งด้วย Siri ซึ่งผมแนะนำคุณหนุ่ยไปนะครับซึ่งคุณหนุ่ยก็ได้ลองกดปุ่ม Digital Crown ค้างไว้พอสั่นปุ๊บให้พูดคำว่าเพิ่มเสียงเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เราแนะนำอย่างเช่นค่ามาตรฐานของ Apple แนะนำให้ที่80เดี๋ยวลองดูนะครับ
13
เพิ่มเสียงเป็น 80%
คุณไม่มีรายการเตือนความจำ
เอาเดี๋ยวนะเอาใหม่เพิ่มเสียงเป็น 80%
โอเค ฉันจะเล่นสื่อให้ดังขึ้น
นี่นะครับแล้วผมก็กดออกมานะครับ
10แบตเตอรี่ 99%
เสียง VoiceOver ก็
13:58 นาที
ดังขึ้นแล้วนะครับ แต่ผมแนะนำว่าลองตั้งเป็น100ไหมเดี๋ยวผมลองดูนะครับก็กดปุ่ม Digital Crown ค้างไว้แล้วพูดว่าเพิ่มเสียงเป็น 100% เพิ่มเสียงเป็น 100%
โอเค ฉันจะเล่นสื่อให้ดังขึ้น
เหมือนเราสั่ง Siri บน Apple Watch นะครับแต่ว่าเวลาเราสั่งเพิ่มเสียงในด้วย Siri จะเป็นการเพิ่มเสียงของสื่อนะครับแล้วคราวนี้เราก็กด Digital Crown ออกมา
13:58 นาที
นี่ครับเสียงของนาฬิกา Apple Watch ก็จะดังที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้ว แล้วคราวนี้เราก็ใช้วิธีการคือจะลดให้ใช้หมุนโรเตอร์
เริ่มต้น ระดับเสียง
มาที่ระดับเสียง
186%
แล้ว1นิ้วปัดลงปัดลงปัดลงนะครับถ้าอยากจะลดแต่ผมแนะนำว่าค่ามาตรฐาน Apple ตั้งไว้ที่80นะครับผมก็จะแนะนำว่า ตั้งระดับเสียงเป็น 80%
โอเค ฉันเปลี่ยนให้แล้ว
ผมก็จะใช้ Siri สั่งนะครับบอกให้ก็ตั้งระดับเสียงเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ใครที่มีปัญหาในส่วนของนาฬิกา Apple Watch อัปเดตเป็น WatchOS 11.1 แล้วเสียงเบาแม้กระทั่งคุณปรับวอลลุ่มหรือระดับเสียงของ VoiceOver ให้สูงเท่าไหนก็ตามแล้วมันก็ยังไม่ดัง คุณลองมาดูที่ระดับเสียงหรือใช้ ไปที่กดปุ่ม Side Button ปัดไปหาระดับเสียงแล้วก็กดเพิ่มเข้าไปแล้วกดเพิ่มเพิ่มเพิ่มให้เป็น 80 70 80 90 100 นะครับแต่ว่าถ้าคุณทำแบบนั้นไม่สะดวกก็สั่งด้วย Siri เลยครับวิธีการสั่งด้วย Siri คือกดปุ่ม Digital Crown ค้างไว้ปุ๊บสั่นปล่อยแล้วก็พูดเลยว่าตั้งระดับเสียงเป็น 90%
ตั้งระดับเสียงสื่อเป็น 90% ให้แล้ว
อันนี้ดังไปไหมเดี๋ยวลองดูนะ
16 นาทีที่ผ่านมา ECG
ผมว่าดังไปสำหรับผมอะผมว่าสัก80เนาะ
ไม่มีการทำงาน เตือน
เดี๋ยวเอาใหม่นะครับเอาใหม่มาเอาใหม่
แอป กระเป๋าสตางค์
ปึ๊บ
หน้าปัดนาฬิกา
กดปุ่มที่ต้องค้างไว้สั่นปุ๊บตั้งระดับเสียงเป็น 80%
โอเค ฉันเปลี่ยนให้แล้ว
โอเคประมาณนี้เนาะก็ใครที่มีปัญหากับระดับเสียงของ
14
VoiceOver บน Apple Watch เบา ก็ลองสั่ง Siri หรือกดปุ่ม Side Button เพื่อไปหาระดับเสียงตั้งเป็น 80 90 หรือ 100 ตามที่ต้องการและคราวนี้โอโรเตอร์ก็น่าจะควบคุมได้ด้วยระดับเสียงปัดลดปัดลดได้นะครับอ่ะ เป็นความรู้นำมาฝากกันขอบคุณ ในส่วนของคุณหนุ่ยด้วยที่ให้ผมได้ รับสมองประลองปัญญาหาวิธีการแก้ปัญหาแล้วไปหาสาเหตุจากต่างประเทศมาด้วยว่ามันมีกรณีนี้นะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกับบริการหมอคอม1414 พลัสครับสวัสดีครับผม